แพขยะยักษ์ในทะเลแปซิฟิก
เมื่อไม่นานมานี้ น้องขวดยอดสะดวก น้องถุงเบากาย และน้องหลอดง่ายดี เกิดที่โรงงานพลาสติกพร้อมเพื่อนๆ อีกนับแสนนับล้าน แล้วก็ถูกส่งไปอยู่บนชั้นขายของ วันหนึ่ง เจ้าเปียกเดินเข้ามาหยิบเอาสามเกลอไปทำให้พวกเขาตื่นเต้น คิดว่าจะได้ครอบครัวและชีวิตใหม่ที่สดใส ทันทีที่เจ้าเปียกดูดน้ำหวานเกลี้ยง แล้วโยนขวด ถุง และหลอดทิ้งอย่างไม่ใยดี เย็นนั้นฝนตกหนัก พัดทั้งสามไหลลงท่อ ลงแม่น้ำ และกลิ้งไปลอยคออยู่ในทะเล เราจะทำยังไงกัน ทำอะไรไม่ได้หรอก ได้แต่ลอยคอไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย โดยบังเอิญหลอดลอยไปเสียบในรูจมูกเต่า ทั้งสองดึงทึงกันอยู่นาน ทำยังไงก็ไม่หลุดออกจากกัน ส่วนขวดและถุงถูกกระแสน้ำพาไปอยู่กลางทะเล ไกลแสนไกล เป็นเวลานานหลายสิบปี วันหนึ่ง ถุงหลงเข้าไปในฝูงปลา ปลาคิดว่าถุงเป็นอาหาร จึงกินเข้าไป ทิ้งขวดให้ลอยคออย่างโดดเดี่ยวไปอีกเป็นร้อยปี จนวันหนึ่ง ขวดถูกดูดเข้าไปในน้ำวน มาโผล่ที่เกาะพลาสติกใหญ่เบ้อเร่อ
ดีใจจัง มีแต่เพื่อนพลาสติก นี่ประเทศอะไรอ่ะ แพขยะยักษ์ในทะเลแปซิฟิกไงล่ะ
เป็นทวีปใหม่ที่มีพลาสติกจากทั่วโลกเข้ามาอาศัยเพิ่มอยู่เรื่อยๆ และขนาดใหญ่เท่ากับประเทศไทย 3 เท่า และจะอยู่ไปอีกหลายศตวรรษ แต่เป็นพลาสติกจิ๋วที่เราเรียกกันว่าไมโครพลาสติก เป็นอันตรายต่อปลาและนกที่กินมันเข้าไป น้องขวดยอดสะดวก เกิดมาเป็นประโยชน์แค่แป๊บเดียว แต่ต้องอยู่อย่างไร้ประโยชน์ไปอีกหลายร้อยปี นี่ไม่ใช่ชีวิตที่ดีหรอกนะ แล้วน้องถุงกับน้องหลอดล่ะ หลอดทำให้ต่อตาย เพราะหายใจไม่ออก ถุงพร้อมกับไมโครพลาสติกถูกปลากิน เวลาเรากินปลา เราก็กินพลาสติกเข้าไป ทำให้เสี่ยงที่จะเจ็บป่วย มนุษย์เราสร้างชีวิตที่น่าเศร้าสลดให้น้องขวด ถุง และหลอด น่าสงสารจัง แทนที่จะใช้ขวด ถุง และหลอดที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง เราควรใช้ขวด ถุง และหลอดที่เอากลับมาใช้ได้หลายๆ ครั้ง สามเกลอก็จะมีชีวิตที่สดใส และเราก็จะยับยั้งการเติบโตของทวีปพลาสติกที่เลวร้ายนี้ได้